หลังจากที่น้ำท่วมกระชัง ปลาดุก ก็ได้ ขโมยออกจากกระชัง แต่เขาก็มีชีวิตรอดอยู่ตอนนี้ สูงอยู่ ครับ ผมให้อาหารปลา ชนิดโปรตีนสูงมากครับ นะครับ ครับ ผ่านไปแล้วครับหนึ่งเดือน เข้าสู่เดือนที่สอง นะครับ ปลาดุกได้ ขโมยนี้ออกจากกระชังก็หลายตัวอยู่พอสมควรครับ ดูครับ ก็ภาวนาให้เขามีชีวิตรอดจาก ปลานิลตัวใหญ่ครับ อยู่ในนอกกระชังนะครับ
Okay.
ถ้าเขา ได้ออกนอกกระชังแล้วก็ มาสู่โลกภายนอก ก็ เขาจะมีความแข็งแข็งแกร่งและแข็งแรง ที่เอาชนะ ปลานิลได้นะครับ ปลานิลก็หลายตัวด้วยครับ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ แผงโซล่าครับ ระบบปั๊มน้ำ เสมอนะครับ นะครับ เข้าสู่เดือนแรก เดือนที่สองกำลัง ย่างเข้ามา วันนี้วันที่สามหรือสี่ไม่รู้ วันนี้วันที่สามกันยาใช่ใช่ ในคลิปของ กล้อง บ่งบอกเอาไว้ คือผมจะให้อาหารเช้ากับอาหารเย็น ครับเขาจะกินจุมากครับ ทั้งปลานิลทั้งปลาดุกครับ ไม่เป็นไรครับเขาให้เขาได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ครับ โปรตีนสูงมากครับ นี่ครับ โปรตีนสูงครับ ซื้อมาถุงละสามสิบบาท นะครับ เดี๋ยวถ้ามีทุน อีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวก็จะทำ กระชังลอยมาแทนตัว ตัวอันเก่า เพราะว่า ไม่ได้ดูแค่วันเดียวเองครับไปออกงานมา เสียหายเลยครับ ก็ไม่เสียหายเลยครับก็คือ ปลา ดุกเอ่อมันขโมยหนีออกจากกระชัง แต่ เอ่อปลานิลมันเข้าไปอยู่ในกระชังแทน ผมก็ยังงง เลยตัดสินใจเอาผักบุ้งออกมา แล้วก็ ยกขึ้นมาทั้งหมดแล้วก็เอา อืม แปลก แปลกมาก ปลานิลไปไล่ปลาดุกออกแล้วมันไปอายุแทน ประมาณนี้แหละ อืมกินจุเหลือเกิน อืม หวังว่าคลิปนี้ก็มาถ่ายเก็บไว้ดูเล่น นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาลงยูแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณ ท่านที่เข้ามารับชม ในคลิปนี้และก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดให้เพื่อกำลังใจแอดมินด้วย กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอ้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า